ไปต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรค่ะลงพื้นที่ศึกษาดูงานเกี่ยวกับมาตรการในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ นายฉลาดขามช่วงค่ะประธานคณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยนายสุทธิชัยเจริญจรูญเนตรค่ะนางรำพูนตันติวณิชชานนท์นายกิติสมทรัพย์ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดณห้องประชุมพระมหาเจดีย์ชัยมงคลชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายฉลาดขามช่วงค่ะประธานคณะกรรมาธิการปปช.สภาผู้แทนราษฎรกล่าวว่าการลงพื้นที่จัดโครงการสัมมนาในครั้งนี้นะคะเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาครัฐและภาคประชาชนในการต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบเพื่อเผยแพร่บทบาทหน้าที่และภารกิจของคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบปลูกจิตสำนึกและสร้างเครือข่ายการต่อต้านการทุจริตอันส่งผลให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นและความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบให้ความรู้และเสริมสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติตนแก่ประชาชนและเพื่อลดความเสี่ยงในด้านการทุจริตประพฤติมิชอบค่ะ
โดยผู้เข้าร่วมสัมมนาจะได้ทราบถึงบทบาทหน้าที่ภารกิจ และผลงานของคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ เกิดความตระหนักและให้ความสำคัญในการปฏิบัติตน ตลอดจนการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สามารถนำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน และลดความเสี่ยงด้านการทุจริตประพฤติมิชอบ สำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้นะครับ รุ่นที่1เนี่ยจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 28 กันยายน ก็คือวันนี้นะครับ ณ อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเชียงขวัญพิทยาคม ตำบลเชียงขวัญ อำเภอเชียงขวัญ ส่วนรุ่นที่2นะครับจะจัดในวันพรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอจังหาร ตำบลจังหาร อำเภอจังหาร และรุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นที่ 3 จัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 30 กันยายน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอโพชัย ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีผู้แทนหน่วยงานภาคราชการ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ข้าราชการ นักเรียนนักศึกษา ประชาชน และผู้ที่สนใจทั่วไปเข้าร่วมสัมมนาครับ